สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงชื่อบัญชีตัวหนึ่งที่เป็นบัญชีที่พบกันบ่อยมากในงบการเงินของทุกบริษัท และเป็นบัญชีที่สรรพากรเพ่งเล็งมาก ซึ่งบัญชีนั้นก็คือบัญชีเงินกู้ยืมกรรมการนั่นเอง ก่อนจะไปฟังคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ความหมายของเงินกู้ยืมกรรมการนั้น ผมจะขอจำแนกออกเป็นสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกคือ รูปแบบที่เป็นความหมายจริงๆของเงินกู้ยืมกรรมการ โดยเงินกู้ยืมกรรมการจะถูกแบ่งออกเป็นสองอย่างอีก ก็คือ เจ้าหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ และลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ เจ้าหนี้เงินกู้ยืมกรรมการคือ เงินที่บริษัทยืมจากกรรมการไป จะเกิดบัญชีนี้ได้ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่บริษัทขาดสภาพคล่อง จึงต้องยืมเงินกรรมการมาหมุนเวียนในกิจการ บัญชีลูกหนี้กรรมการคือ เป็นเงินที่กรรมการยืมจากบริษัทไปใช้ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับเจ้าหนี้กรรมการ ซึ่งเจ้าตัวเจ้าลูกหนี้กรรมการเนี่ยแหละครับ ที่สรรพากรเพ่งเล็งเป็นอย่างมาก ส่วนเหตุผลนั้นรอฟังท้ายคลิปนะครับ ว่าทำไมสรรพากรถึงเพ่งเล็ง ส่วนความหมายในรูปแบบที่สองที่ผมให้คำนิยามก็คือ ความหมายที่ใช้กันในทางปฏิบัติ เงินกู้ยืมกรรมการในความหมายนี้ก็คือ เป็นส่วนต่างของเงินในบริษัทที่นักบัญชีหาไม่เจอเวลาทำบัญชี ยกตัวอย่างเช่น เจ้าของกิจการนำเงินของบริษัทมาใช้จ่าย แล้วไม่ส่งเอกสารให้นักบัญชี ทำให้นักบัญชีไม่รู้ว่าเงินก้อนนี้หายไปไหน สุดท้ายก็นำไปหมกอยู่ที่บัญชีเงินลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการนั่นเอง มาดูแผนภาพนะครับ สมมุติว่าบริษัทมีเงินฝากธนาคารอยู่ ห้าหมื่น บาท แล้วเจ้าของบัญชีนำเงินไปซื้อของ สามหมื่น บาท โดยที่ไม่บอกใครไว้ เท่ากับว่าตอนนี้เงินฝากธนาคารของบริษัทเหลือแค่ สองหมื่น บาท และเมื่อนักบัญชีมาตรวจ Bank Statement ก็จะพบว่าเงินในบัญชีถูกถอนออกไป และสิ่งที่นักบัญชีจะทำต่อก็คือ จะต้องไปสอบถามใครสักคนในบริษัทว่าเงินก้อนนี้ถูกถอนออกไป และถ้าเจ้าของกิจการไม่นำหลักฐานมาให้ หรือลืมไปว่าเอาเงินไปซื้ออะไร เมื่อนักบัญชีหาคำตอบไม่ได้ ก็จะบันทึกเงินก้อนนี้ที่หายไปเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการจำนวน สามหมื่น บาทไว้ในงบการเงินครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบว่าทำไมสรรพากรต้องเพ่งเล็งบัญชีนี้นักหนา สมมุติว่าบริษัทมีเงินเหลืออยู่ หนึ่งล้านบาท เจ้าของกิจการเห็นเงินในบริษัทมีเหลือเยอะ ก็เลยคิดว่าเป็นเงินของตัวเอง แล้วก็ถอนออกไปใช้ส่วนตัว สี่แสน บาท ก็เหมือนเดิมครับ นักบัญชีเห็นเงินหายไปจากบริษัท ก็เลยบันทึกเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการไปซะเลย สี่แสน บาท ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเจ้าของกิจการต้องการนำเงินออกไปจากบริษัท จะต้องทำเรื่องจ่ายเงินปันผล คำถามก็คือแล้วทำไมเจ้าของบริษัทถึงไม่ทำเรื่องจ่ายปันผลไปล่ะ ทำให้มันถูกๆไปซะ เหตุผลที่เจ้าของบริษัททำแบบนี้ก็คือ การจ่ายปันผลจะต้องถูกหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง ซึ่งก็แปลว่าถ้าจ่ายปันผล สี่แสน บาท เจ้าของกิจการจะได้เงินจริงๆแค่ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น อีก สี่หมื่น บาทจะต้องนำส่งสรรพากร บางคนเมื่อได้ยินแบบนี้แล้วก็จะมีคำถามว่า อ้าวแล้วทำไมไม่ทำเป็นเงินกู้ยืมกรรมการล่ะ ไม่โดน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฟังผมให้ดีๆนะครับ สรรพากรเขารู้ครับว่าท่านกำลังจะทำแบบนี้ เขาเลยมีภาษีที่ชื่อว่าภาษีธุรกิจเฉพาะ โดยหลักการจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อบริษัทมีลูกหนี้กรรมการ ก็แสดงว่า กรรมการยืมเงินบริษัทไปใช้ งั้นบริษัทก็ต้องคิดดอกเบี้ยกับกรรมการ แล้วเจ้าตัวดอกเบี้ยที่คิดกับกรรมการนี่แหละ ถือเป็นรายได้ของบริษัท และต้องนำมาเสียภาษี ซึ่งถ้าเจ้าของกิจการไม่คิดที่จะเคลียร์เงินกู้ยืมกรรมการตัวนี้ให้หมดไป ก็จะต้องโดนภาษีธุรกิจเฉพาะแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกปี ยิ่งถ้าถอนเงินไปอีกโดยไม่จ่ายเงินปันผล ท่านเจ้าของกิจการทั้งหลายครับ ท่านจะต้องเสียเจ้าตัวภาษีธุรกิจเฉพาะตัวนี้ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ยอดเงินก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ นี่แหละครับ คือบทสรุปของเงินกู้ยืมกรรมการ ที่ทำให้เจ้าของกิจการอาจเสียเงินไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว แถมยังทำให้สรรพากรเพ่งเล็งอีกด้วย ส่วนใครอยากรู้วิธีแก้ ก็สามารถพิมพ์บอกผมไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ บอกผมกันเยอะๆ เผื่อผมจะมีกำลังใจในการทำคลิป สอนวิธีการแก้เงินกู้ยืมกรรมการให้ครับ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ